ครับเป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ตรงกับวันทหารผ่านศึกนะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศก็ได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกด้วยที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับนะ
ค่ะโดยมีพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์นะคะ ประธานองคมนตรีผู้แทนพระองค์ค่ะ เป็นประธานในการประกอบพิธีวางพวงมาลาค่ะ พร้อมทั้งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้แทนนายกรัฐมนตรีค่ะ รวมถึงนายกสภาทหารผ่านศึก ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้แทนส่วนราชการต่างๆ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยค่ะ
ครับ
สมาคม ชมรม มูลนิธิ ตลอดจนทหารผ่านศึกนอกประจำการกรณีสงครามต่างๆค่ะ ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ในฐานะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ และผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตย และรักษาความมั่นคงของชาติค่ะ ได้จัดพิธีวางพวงมาลาขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติให้คงอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
และเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติของทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทยค่ะ
ครับพี่น้องประชาชนก็มีส่วนร่วมได้นะครับก็เมื่อวานนี้ก็มีหลายท่านนะครับดีอุดหนุนนะซื้อดอกป๊อปปี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ช่วยเหลือนะครับพี่ๆน้องๆทหารผ่านศึกและครอบครัวนะครับเพราะว่าเสียสละนะครับเพื่อชาติมาเยอะนะครับนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ